เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Dead by Daylight ที่แสนจะดีไม่มีโปรนะครับผมเวลานี้เป็นเวลาเที่ยงคืน สี่สิบสอง นาทีนะครับตอนนี้ skin ใหม่ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น skin เอเรียนชื่อว่าซีโนมอฟปลูกเชื้อนะครับผม skin นี้ ไม่มีท่าเปิดตัวนะครับผมแปลกใจมากเมื่อกี้ผมลองดูแล้วแล้วมันกดเข้ามาแล้วมันเป็นอันนี้เลย เห็นปะ แต่ว่าก็ ผมว่ามันก็เท่ดีนะแต่มันหมุนไม่ได้เดี๋ยมันหมุนในตัวหมุนตัวดูไม่ได้อะแต่ว่าผมว่าเท่มากเลยแพงด้วยนะเนี่ย skin นี้ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ โอเคก็ไม่ต้องพร่ำทำเพลงเจอกันในเกมเลยแล้วกันลุย เอาละครับตอนนี้เราได้ห้องแล้วนะ น้องๆใน YouTube ที่น่ารักตอนนี้เราเจอกับตี้คนจีนชั่วโมงบินประมาณ เก้าแปดพัน ชั่วโมงนะครับผมโดนผมแน่นอน ถ้าไม่โดนก็คลิปนี้ไม่ได้ลงนะครับลงคลิปหน้าลงคลิปหน้า แบบจานเจนะครับนะ อืมจานเจจานเวลาจานเจลงคลิปนี่คือจานเจได้ประมาณประมาณสิบเกมนะครับคือที่น้องๆเห็นน้องๆเห็นจานเจเอาคลิปมาลงใน YouTube อ่ะคือจานเจใช้สิบเกมนะแล้วก็เอามาลงแค่เกมเดียวเพราะว่าเกมอื่นจะรอดสามรอดสี่อย่างนี้กันนะจานเจก็จะคัดออกไม่เอานะครับผม อืม มาครับผม ด่านที่อะไรเนี่ยโอ้โห ผมว่า skin มันก็คล้ายๆเดิมป่ะ แต่มันก็ดูเท่ๆอยู่นะ มา มีคน เจอ เฮ้ย เอ้า อะไรวะหน้าแล้วทำไมเอ้าเมื่อกี้คือ อ่าเรียบร้อยตรงนี้โดนแดกตับแน่นอนดูทรงแล้ว อ๋อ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  ไอพวกคนจีนมันก็จะห้าวอย่างเงี้ยแหละครับทุกคนดูไว้ ดูไว้ไฟเอ็มรู้จักไหมสไตล์เด็กเทสดีวู้ จานเจบอกผมว่าเขามีเสื้อ มีเสื้อดูไว้ด้วยนะจานเจอ่ะ เป็น เอฟ ซี แบบถ่ายไหมถ่ายถ่ายส่งมาให้ผมดูในแชทอะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวเรารอดูโมลีนะครับว่า skin มันจะเท่ขนาดไหน เฮ้ย เฮ้ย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 เสียงตรงเสียงดัง อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋ออยากดู skin โมลีใหม่เหรอก็ได้ดีไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่หรอก จุ๊บเป่งขยิงขามาแล้วจ้าพับไหมไม่พับปุ๊บหลอกไฟหนึ่งเสร็จ โดนดัดหลังเลยทีนี้ อ๋อ นี่เอ้ยผมว่ามันมีแทงหลังแน่เลยครับมันเป็นขาแมงมุม จังหวะนี้เขาน่าจะแทงหลังผมสามสองหนึ่งเฮือ อ้าวไม่มีแล้ววิ่งมาทำไมอ่ะ น่าจะเพิ่งฮิวเสร็จปะ จุ๊บเหม่งขยิงขา จุ๊บเหม่งขยิงขาไอ้คนนี้เราแขวนไปแล้วปะ โอ้ยทำไมชั่วโมงบินมันเยอะมันทรงไม่ค่อยช่ำเลยวะนี่มันห้าหกพันชั่วโมงนะทุกคนไอชื่อเรียกตัวเลขเนี่ย เฮ้ยมึงช่วยกันก่อนมึงอย่าปล่อยตายเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไม่ถึงสิบนาทีไม่ได้ค่าโฆษณาช่วยเร็วสามสองหนึ่ง เอาช่วยเฮียทีดิชินี่จะตายแล้วฮัลโหล ปล่อยมันไปช่วยไม่ได้ต้องไล่มันด้วยครับอ่ะมันน่าจะช่วยเลยโอเค มันไม่มองหลังด้วยเอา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  เอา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  มันเล่นอะไรกันวะทุกคน สงสัยต้องทำอีกคลิปหนึ่งว่ะดูทรงแล้วไม่เป็นไร skin ใหม่มานี่ ขอดูแบบช้าๆชัดๆ มาครับ ก็ ก็ต้องเล่นอีกเกมนึงแหละเพราะว่ามันปล่อยตายอ่ะอืมก็ต้องอีก แล้วทำไมมันถึงไม่เล่นวะเพราะว่ามันเอา offering มาแล้วผมใส่ไอ้นี่มาเหรอผมใส่โมลิมาก็เลยแบบน้อยใจตัวเอง ไม่เล่นแม่งเลย อะไรงี้ ก็คนเราก็อยากดู skin skin อยากดูท่าโมลีไหมมัน skin ใหม่อ่ะน้องใช่ปะล่ะทุกคน โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรขนาดนั้นนะ ตัวนี้โคตรรำคาญไฟใช่มันแพ้ไฟไอ้เหี้ยแต่จริงๆคือ ไอ้ไอ้โดนไฟแล้วมันแพ้ก็พอเข้าใจอยู่นะแต่คือไอ้เสียงตื้อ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 เนี่ย แม่งน่ารำคาญจัด เออเสียงไอเสียงเวลามันโดนไฟมันแบบมันเสียงมันน่ารำคาญอะ โอ้โหเกมนี้แม่งแย่จัดเลยวะ อุตส่าห์ใส่โมลงโมลีมากะทำคลิปเฟี้ยวๆสิบนาทีแม่งปล่อยตายเฉย ไอพวกคนจีน ถึงแม้ผมจะมีเชื้อสายจีนก็ตามแต่แหละแต่ผมก็จะด่ามันอยู่ดีไอพวกคนจีน <laughs> เอาเอาเอา อยู่นี่เหรอ เอ้า ไม่อยู่นี่เหรอวะ เฮ้ยอยู่นี่ โมริพี่จะโมริพี่จะ อะไรของพวกมึงวะไอสัตว์ อ๋อมีกุญแจไอเด็กเปรต แม่งด้วย อะไรแม่ไอเชี่ยแม่งกอกทำไมวะไอสัตว์ไอ้มันปล่อยตายทำไมกันวะผมไม่เข้าใจมันไม่ตั้งใจเล่นกันเลยพวกนี้โจรเกมนะ โอ้ เอาละครับผม ไม่เปิดคลิปแล้วรอบนี้ถ้าเกิดเปิดคลิปเนี่ย เดี๋ยวเราเกมนี้จะไม่ดีอีกนะครับเราจะไม่เปิดคลิปนะครับไอ้ที่หันไอ้ที่เดียวกันนะเดี๋ยวมันมันตกใจนะครับเออเมื่อกี้มันจำสแกนมาทีเนี่ย หลังจากเกมเอเลี่ยนเดี๋ยวผมไม่เอาละผมไม่เอาเอเลี่ยนอีกเกมแล้วผมเอาซาดาโกะอีกอีกเป็นอีกเกมแล้วกันรีวิวสองมึงอย่าหันหน้ามันโอเคเราจะรีวิวสองสอง skin ในคลิปเดียวไปเลยนะครับเอเลี่ยนตะกี้ก็ถือว่ากูรีวิวไปแล้วกูไม่เอาละไม่ขี้เกียจไปเล่นอีกเกมแล้วนะครับก็เอ่อมันทำ skin นี้มาอีก skin หนึ่งนะครับสำหรับ killer มีสอง skin มั้งแล้วก็มีตัวโยอิจิอีก skin หนึ่งนะแต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับโอเคมาครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมีสอง skin นะครับก็จะเป็นซาดาโกะกับ เอเลี่ยนผมว่า skin เนี้ยไม่ค่อยสวยไม่ไม่ต้องซื้อนะอย่าสนับสนุนแม่งเลยนะครับเกมแม่งโปรก็เยอะนะช่วงนี้โปรเยอะด้วยแต่คือผมต้องซื้อเพราะว่าต้องทำคลิปให้คนดูนะครับว่ามันไม่ดีคนดูจะได้ไม่ต้องซื้อเป็นไงผมเป็นคนเสียตังค์ให้เปล่าจริงๆผมไม่ได้เสียนะครับคนดูเสียคนดูเป็นคนเติมให้ผมนะครับใน Steam <laughs> ผมไม่เติมไม่ไม่เติมตังเกมที่นี่นานแล้วนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยมันจะ นี่เป็นไงผมรู้ตัว โถไม่ได้กินกูหรอกไอ้เนาะ เวลาเราหันหน้าถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันหันมาตรงๆใส่เราถ้าเกิดเราหันอยู่อย่างเงี้ยมันหันมาตรงๆเนี่ยคือผมจะเราจะรู้ตัวก่อนนะครับผมโอเคไปครับผมลุยเจอกันในเกม มาครับผมได้ห้องแล้วนะครับผมเมื่อกี้เราจะไม่เอาเข้านะเราเอาตรงนี้นะคนตัดต่อ ลุยครับก่อนหน้านี้จะไม่เอาเข้านะครับอืม เดี๋ยวมันจะช่องจะบินซะก่อนนะ เชี่ยมือโคตรเฟี้ยวอะ หนึ่งพันนะ หนึ่งพันอีกทีหนึ่งอะ สิบไงไอสัตว์รอบนี้ไม่หนึ่งพันแล้วสิบ จ้าเอ๋ หนึ่งเทือไปก่อนหนึ่งเทือไปก่อนเฮ้ย อันนี้มึงหยามกันแล้วนะ ไอ้เหี้ย กูเพิ่งตีทีเดียวเองไอ้สัตว์ มึงหยามกูแล้วแหละช็อตนี้อ้าวเขายอก มันใช้ไม้ไปแล้วด้วยตรงนี้ ยัง อ่าตรงนี้ เรียบร้อย หือ อือไปไง ผมเพิ่งสังเกตเห็นอาวุธมันเป็นสีทองโคตรเท่เลยอะมันไม่ได้เป็นสีทองเนี่ยเป็นสีแบบ สีกีบตุ่มอะ สีกีบตุ่ม โอ้โทเทมไฟเราอยู่ตรงนี้ว่ะไม่ดีเลยว่ะทุกคนมันเห็นแล้วมั้งเนี่ย แพทริกอนันดา ไอ้เชี่ยมันบูนโทเทมไฟข้างบนนั้นของผม แสบจัด เอาวะคลิปนี้น่าจะได้นานอยู่นะเนี่ยเกมเนี้ยน่านานแน่นอนเลยครับ สเต็ปยืนแอครอหน้าไม้สเต็ปยืนแอครอหน้าไม้สเต็ปจันเจ กูเจอบ่อยสเต็ปเนี้ยเพื่อนสุดท้ายล้ม เข้าใจไหม อย่าสรรหาทำสเต็ปจันเจไม่ work เชื่อกู เฮ้ยแต่กลืนกินเรายังอยู่นะครับกลืนกินเรายังอยู่กลืนกินเรายังอยู่ มั่งเข้าให้หนึ่งทีเที่ยวเครื่องก่อน บูลบลอยอยู่ข้างบน เชี่ยบูนี้ก็จัดอะผมบอกเลย โอ้ยเชี่ยวิ่งเร็วจังวะ ไม่เหลือไม้แล้วตรงนี้ แขวนสองแขวนสองครั้งโดนสองเครื่องตามคอนเซปต์เกมนี้ โอเค ยังยังกึนกีเลียไม่ไปครับกึนกีเลียไม่ไป ได้อยู่ กึนกีเราคืออันไหนวะอันนั้นไอ้เหี้ย แตกอ่ะเนี่ย อ๋อสวย มันไม่เห็นจริงเหรอวะ มันไม่เห็นตัวเทพผมจริงเหรอ มึงมานี่เลยตัวบูน ไอตัวแสบ อืมตัวแสบ เฮ้ยกดผิดต้องกดคลิกซ้าย อุ้ยเฮียไอ้เฮียตาแบบว่าตาเป็นแบบตาเป็นเมือกอ่ะ อืมจะแกะให้ได้เหรออีสายฝน เดี๋ยวมึงโดนกูแน่มึงรอก่อนอีสายฝน โดนกูทำมึงถึงแน่นอน อ้าวถือเทปอยู่เหรอ เดี๋ยวอีสายฝนต้องโดนผมถ้ามึงทึ่ง อ้าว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 ยังไงดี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  ไม่ใช้ไปแล้วจ้าเองใช้ไปเองอะ เองใช้ไปเอง แล้วถ้ามึงถึงเลยเอ้ย โอ้โหโมลีได้นี่หว่าลืมอือ อีสายฝน อีสายฝนอีสายฝน ยังไงเขาก็ต้อง เขาต้องถือเทปอะ เขาไม่ถือเทปไม่ได้ครับ ผมวับอัดรัวๆ อ่า ยังจะเทรดของตามสบายสบายสไตล์ชิวๆใช่ไหม เขาน่าจะไปแตะคนนั้นทันครับ เอาไปไหนอะ เดี๋ยวผมเขาจะให้เขาไปแตะคนนั้นนะเพราะว่าคนนั้น ผมจะแกล้งทืบไม้ จริงๆตอนรอบนี้ไม่ต้องทืบก็ได้ครับแต่ว่าเราจะให้เขาไปแตะคนนั้นครับ เราจะตีคนนี้ล้มแล้วก็ให้เขาแตะคนนั้นขึ้นมาใช่ปะ แล้วก็ แกล้งทำเป็นเดินตามไม่ทัน เดี๋ยวพอมันแตะขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็ รอตีก่อนเอ้ามันไม่ครบเลยเหรอ อีสายฝนมึงโดนกูทำมึงถึงแน่นอนล่ะ อาจจะมีสามเปอร์เซ็นต์นะ โอเค เอาอะไร <laughs> ถ้ามึง ถ้ามึงถึงโอ้ อันนี้ได้คิดแล้วแน่นอนแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อีสายฝนที่หลังจะแกะจากเทมกูเข้าใจไหมอีสายฝน โดนไปก่อนนะอืม <laughs> คือต้องโดนสักอันหนึ่งอ่ะไม่โดนโมลิ ก็ต้องโดนกลืนกินอ่ะไม่โดนกลืนกินก็ต้องโดน มึงต้องโดน skill กูอ่ะมึงโดนสักอย่างหนึ่งแหละอืม มึงหนีไม่พ้นหรอกมึงต้องโดนสักอย่างหนึ่งอ่ะกูเอามาสามอันอ่ะทั้งโมลิทั้ง skill ของกูแล้วก็ทั้งกลืนกินมึงต้องโดนสักอันหนึ่งแหละอืมตามันแบบเหมือนเป็นเมือกเมือกอ่ะ เป็นแบบชั้นๆอ่ะเมื่อกี้ตาไม่โคตรทุเรศเลยเฮีย จะอ้วกไหวสัส อย่าซื้อนะครับ skin นี้ผมว่าแนะไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่แม่งมันแหวะแหวะเหมือนศพอ่ะ เหมือนเหมือนศพแบบเออแต่มันก็เป็นผีอะเนาะเหมือนศพแบบขึ้นขึ้นอืดอะแบบ จะอ้วก อืมสำหรับ skin ซาดาโกะนะครับเอ้แต่ skin เอเลี่ยนสวยเฟี้ยวซื้อได้นะครับแพงกว่าอันนี้หน่อยนะอันนี้น่าจะสองร้อยนะน่าจะสองร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับ โอเค ไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายเจอกันครับ